วันนี้4 โมง
ไม่ได้ไลฟ์
โอริโอต้องเข้าพี่ต้าอู่แล้ว
ไม่ได้ไลฟ์หรอ
อย่ากดดันลูกค้าเลยครับ
ไม่ได้ไลฟ์หรอ
ให้ลูกค้าเข้าด้วยความรักเรา เรามีไลฟ์อีก
จริงเหรอ
ดูแขนผมดิ ผมโดนอวาดาเคดาฟรา
อืม
ผมก็เลยแต่ตอนนั้นผมปัดไง
อืม
ผมใช้โปรเทโกปัดออกได้ หล่ออ่ะ จริงหรือเปล่า <coughs> ไปดูผมเต้นแกล้งลืมหรือยัง อู้ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับน้องมงนะครับ แต่ว่าผมกลัวว่ามันจะบาดหัวผมเพราะว่าหัวผมค่อนข้างเกรียน จะไปตัดผมใหม่แล้วนะฮะ ว่าจะไปตัดผมเป็นทรง two block
ทูบล็อก undercut อ่ะ
two block ใช่ พี่ว่าจะตัด
พี่ต้องตัด
undercut ตรงไหน
undercut
หรือว่าพี่ว่าพี่จะตัดให้มันเป็น mullet หรือว่าตอนนี้พี่เป็นมูเตลู แค่เจอฉันอันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับ นี่คือปิดฟิลเตอร์นี่คือหน้าสดสุดๆ คิ้วเป็นคิ้ว ตาเป็นตา จมูกเป็นจมูก ปากเป็นปาก มันมีที่ที่สว่างกว่านี้ไหมวะ คุณมอน Can I be your boyfriend ได้เปล่าได้เปล่า
Yeah ได้ปามอะไรอะ
Can I be your boyfriend ได้เปล่าได้เปล่า
Yeah ไม่ได้ไม่ได้
ได้เปล่าได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
มันจริงๆอ่ะจริงๆต้องร้องแบบนี้ได้เปล่าได้เปล่า วิมอนใครทำคลิปให้อ่ะ
อยู่ไงครับอยู่เก่งมากเลย
นี่ คังสมิดา หยุดแปลกกันคิ้วแบบนี้ไม่ดีนะครับทำไมอะครับ ทำไมครับ ใช้คอนซีลเลอร์กัน ช่างแต่งหน้ากันให้ครับ ผมอยากได้ผมอยากเท่บ้างไม่ได้หรอครับ ผมก็อยากเท่บ้างอะครับ ไม่ฝึกเหรอคะ พูดถึงเรื่องนี้กี่รอบนะ การเป็นทหารเนี่ย การเข้ามาเป็นทหารนะครับ แต่ละหน่วยจะมีการฝึกทหารใหม่อยู่ที่ 2-3 เดือน ซึ่งมันผ่านมากว่า 4 เดือนแล้วที่ผมเป็นทหารมา มันหมดการฝึกไปนานแล้ว
ใจเย็นนะพี่โอ
เขาขึ้นกองร้อยเขาทำหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมาย
ใจเย็นพี่โอ ใจเย็นพี่
ในหน่วยงาน แต่ช่วงนี้เป็นช่วงลา
ใจเย็นพี่โอ
ใส่ชุดนี้มันจะฝึกยังไง ถามมาได้ ไม่ฝึกหรอ
อืม
ฝึกมาแล้ว ฝึกไปแล้วไปดูรูป เขียนจดวันเวลาไปดู สวัสดีครับ
ขออนุญาตบีฟ
ยินดีครับนึ
สักครู่ได้ไหมคะ
beef หรือ pork ก็ได้ครับ
โอเค
หรือ chicken <laughs> ไปแล้วไปทำงานแล้วครับ
มามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอล
โอเคค่ะอันนี้